สวัสดีค่ะ แดดร้อนไหม
เป็นจังไหน ร้อนดีมาก
<laughs>
ร้อนดีมากเลย
ค่ะมื้อนี้แม่ครัวสิพามาตามเซียนพิษณุโลกสำหรับรัฐบาลไทยเนาะค่ะพี่น้องเนาะ งวดที่ผ่านมา สำหรับเซียนพิษณุโลกก็ถือว่าแนวทางของ เพิ่นเดินดีอยู่เนาะค่ะ แม่ครัวเบิ่งว่าเกือบแตก3ตัวใช่ไหมเซียน
ใช่ครับ เกือบแตกสามตัว
ให้มา844เนาะ
ครับ844
<laughs> เลขวิ่งบน5กับ4เข้าตรงๆเลยค่ะสำหรับเซียนพิษณุโลกพี่น้อง สำหรับเซียนพิษณุโลกเลขวิ่งบน5กับ4จับคู่44เป้า55 40 50เกือบแตก43เนาะพี่เนาะ
ครับแต้มเดียวอ่ะ
แต้มเดียว844พี่น้องเอ้ยเบิ่งเนี่ยล่ะ สร้างบ่เป็น843แท้ นี่ไหมพี่น้อง อู้เสียดายมากเลย อ่ะวันนี้ จัดรัฐบาลไทยให้หน่อย FC รอกันมากเลย
งวดนี้มันจะมีอยู่สองสูตร
เซียน พิษ
เป็นสองคลิปกันละกัน
สองคลิปเหมือนเดิมนะ
ครับสองคลิป
สองคลิป งวดนี้จะคลิปแรกจะลง สูตรไหนก่อน
สูตรที่ ผมให้ไป30แต่ทีนี้ไอ้ที่ว่า จะให้เนี่ยเพราะ มันมีอยู่4 3 4อยู่ติดกันกับ3อ่ะ ผมไม่ได้จับผมจับออกมาหางเดียวไอ้สองหาง
อ๋อ
ผมไม่ได้จับ4
อ๋อ
3ออกมาด้วย
อ๋อ ถือว่ามันอยู่คนละสูตรว่างั้นเถอะ
มันมีสี่กับ สูตรเดียวกัน
อ๋อ
แต่ตัวมันเรียงอ่ะ4 3 4แต่ผมจับไปเอาจับ3มาใส่กับ0ไง
อ๋อ
4ไม่จับอ่ะ
ค่ะ หลักร้อย
แต่งวดนี้ผมจับออกไปหมด
ค่ะ โอ้หลักร้อยมากงวดที่ผ่านมาพี่ให้8กับ2เนาะหลักร้อยเนาะ8กับ2
ครับงวดที่แล้ว8 กับ 2
ค่ะอ่ะรอบนี้จัดมาเลยค่ะ
วิ่ง7เม็ดเดียว
วิ่งบนล่างเหมือนเดิมหรือว่าวิ่งบนคะ
วิ่งบนอย่างเดียว
วิ่งบน7เม็ดเดียวเนาะ
ครับ
อ่ะวิ่งบน7เม็ดเดียวเนาะจับคู่เลยค่ะพี่
74 76
74 76
78
78
ครับสามหาง
ค่ะ
68 68หางหนึ่ง6 68หางหนึ่ง
68หางหนึ่งเนาะ
ครับ
โอเคมี4หาง ค่ะ
สามตัว
3ตัว
สามตัว876
อ่ะหลักร้อยตัวเดิมเหรอพี่876
ครับหลักร้อยผม ได้ตัวเดิม
ค่ะ
แล้วก็076
076ค่ะ
ครับสองหาง
สองหางเนาะ เน้นหนักที่ตัวไหนดีพี่
ครับ76
76
อ้าวลืม75
สองตัวเนาะ
75ตัวนึง ครับไอ้สองตัวไอ้75ตัวนึง
ค่ะ
ลืมไปเลย
โอเคมี5หางเหมือนเดิมค่ะ5หาง
สามตัวก็มีสองหาง
ค่ะ เน้นคู่เดียวเลยบอกพี่
เน้นคู่เดียวไหม 78 หางหนึ่ง
เป็น78หางหนึ่งเนาะ โอเค
ล่าง
วิ่งล่าง
ครับวิ่งล่าง 9 กับ 8
9 กับ 8เนาะ
ครับ
ค่ะจับคู่เลยค่ะ
98
98
92
92
8ก็จะมี 38
38
มันมีอีกสูตรหนึ่งล่างเนี่ยเอาไปหางเดียวเนาะเอามันมีสองหางอ่ะ
จัดมาเลยค่ะ
แต่ อันนี้มัน51 52
51
คนละสูตรกัน
ค่ะ
สามตัว 7สองตัวนี่เพิ่มอีกหางหนึ่ง72
เป็นสูตรบนหรือว่าสูตรล่าง
สูตรบน
ไม่72นี่วางที่บนหรือว่าวางที่ล่าง
วางที่บน
คลิปบนบอก
ครับ
มี72เนาะ
ครับ72มันอย่างนี้ ไอ้สามตัวเนี่ยงวดที่แล้วนะ มัน 3:30 มันซื้อไม่ได้แล้ว
ค่ะ
ผมขีดขีดเขียนเขียนเอา มันซื้อไม่ได้ผมก็เลยเอาไว้ดู
อืม
ไปเขียนเข้าตรงๆอ่ะ
ค่ะ
8 4 3 ขีดขีดเขียนเขียนเล่นๆน่ะ
อืม
จะซื้อได้นะ
ค่ะ แสดงว่าถูกใช่ไหม
หวยจะออกแล้วนะ ใช่ขีดขีดเขียนเขียนเล่นๆไม่ได้ตั้งใจ ไม่ได้ตั้งใจเลยนะ
<laughs> คนดวงดี
คน
<laughs>
ให้ ผมก็เอา ที่มันออกแล้วนะทั้งหมด6ตัวเนี่ย6ตัวเอามาเขียนเลย6ตัวเนี่ย
อืม
ผมก็มานั่งมอง ผมก็ดึงออกมาไงตอนเนี้ยดึงออก8ออกมาก่อน
อ่า
ดึง8ออกมา แล้วก็เอา4ออกมาคิดได้ยังไงดึง4ออกมาแล้วก็ อันนี้มัน2 2กับ1 2กับ1มันก็ต้อง3อะไรเงี้ย
ค่ะ
คิดไปแบบผมก็เอามาลงเป็นตัวเลขไว้ไง
ค่ะ
โอ้โหมันทำไมตรงๆอย่างนั้นนะ
<laughs> ก็คนดวงดีทำอะไรก็ถูก
งวดนี้ผมก็ขีดขีดเขียนเขียนเหมือนเดิมนะ
ค่ะ
ผมก็จะให้ไป สูตรนี้เลย คลิปนี้เลย มันจะมีอยู่2หาง
เหรอ
งวดที่แล้วก็ใช่งวดที่แล้ว ก็2หางเหมือนกัน
อ้าว
งวดที่แล้วก็จะเป็น842 843ผมขีดขีดเขียนเขียนออกมาแบบนั้นนะ
ถือว่าเลขพิเศษเนาะ
ใช่เลขพิเศษอ่ะ
สองหางว่ามาเลย
งวดนี้ ขีดขีดเขียนเขียนได้827
827
826
826ค่ะ
ใช่ วงกลมไปที่827
เอาเป็นเลขพิเศษทั้งคู่เลย
เออใช่เอาเท่ากันเลยสองหางเนี่ย
ใช่ อ่ะโอเคอยู่ในวงกลมสี่
เอาเผื่อจะเฮงเหมือนงวดที่แล้ว
อยู่ในวงกลมสี่เหลี่ยมเด้อพี่น้องเลขพิเศษของ เซียนพิษณุโลก สำหรับล่างพี่วงกลมได้ที่ตัวไหนดีพี่
ล่างนี่ เอา52กับ38
โอเคค่ะเรียบร้อย ขอบคุณมากค่ะพี่
ครับอีกใกล้ๆอีกใกล้ๆอีกหน่อยก็ไม่ถึงกับขนาดวันออกหรอกนะ
ค่ะ
อีกคลิปนึงอีกคลิปนี้ คลิปโค้งสุดท้ายนี่3ตัวมา2ตัว
อ๋อ สูตรที่เคยลงให้ใช่ไหม
ใช่ สูตรที่เคยลงให้
ค่ะ
สูตรที่ได้ 4 ตัวเดียวความจริงอะน้อง งวดที่แล้วเนี่ย
ค่ะ
ผมไปนับแต้มเพิ่มไง ที่ว่า 4 กับ 5 5 กับ 4 เนี่ย
เออ
ผมไปนับ ที่จริงอะมันมา 4 ตัวเดียว
ค่ะ
มันมา 44 งวดที่แล้วมันมา 44
ค่ะพี่ งั้นคลิปนี้
ก็สามตัวมาสองตัว
ค่ะ งั้นคลิปนี้คงจะเป็นใกล้ๆ วันหวยออกเนาะ
ครับ ก็สักวันที่ 10 กว่าๆ อะไรหน่อยๆ ไง
เดี๋ยว
เดี๋ยวผมจะโทรไป
ค่ะ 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 โอเค ขอบคุณมากค่ะพี่
โอเคครับ สวัสดีครับ
อย่าลืมส่งฮานอยด้วยล่ะ
อ๋อ เออ พูดถึงนอยหน่อยนึง
ค่ะ
เมื่อวานก่อน เมื่อที่ผมให้ไป 5553 หรืออะไรนะ ความจริงผมทำไว้แล้ว แต่ทีนี้อีสูตรนั้นนะมันสูตรใหม่ ผมก็เลยลองไง มันก็ไม่เข้า
อ่ะค่ะ พี่น้องมาเบิ่งกัน สำหรับเซียนพิษณุโลกเกือบแตกสามโตเนาะค่ะพี่น้องเนาะ สำหรับของเก่าเพิ่นเด้อค่ะพี่น้องเด้อ เกือบแตกสามตัว เข้ามาใกล้ๆ เนาะค่ะพี่น้องเนาะ นี่ค่ะ นี่คืองวดที่ผ่านมา 844 เลขออก 843 เนาะค่ะพี่น้องเนาะ นี่ค่ะ 843 เอาสำหรับงวดนี้เซียนพิษณุโลก วิ่งบน 7 ตัวเดียว จับคู่มีตัวใด 74 76 78 68 72 75 ส่วนชุดสามตัวมี 867 067 ส่วนเลขพิเศษมีขีดขีดเขียนเขียนไปกระถืกเพิ่นว่า 827 826 อยู่ในวง อยู่ในกรอบสี่เหลี่ยมเด้อค่ะ เลขพิเศษ ส่วนล่างวิ่ง 8 กับ 9 จับคู่มี 89 โอ้ย มี 98 92 51 52 38 วงกลมให้ที่ 52 กับ 38 ส่วนบนวงกลมไว้ที่ 76 และ 78 อ่ะ แคปหน้าจอไว้พิจารณาค่ะพี่น้อง สำหรับรัฐบาลไทยของเซียนพิษณุโลก พ้อกันคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ